วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตารางธาตุนะคะ ยี่สิบ ธาตุแรกนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะที่ควรรู้จักไว้นะคะ ยี่สิบ ธาตุแรกมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูเขียนก่อนเนาะตารางธาตุ ตารางธาตุนะคะ อ่ะ ยี่สิบ ธาตุแรกเนาะเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ H นะคะ ไฮโดรเจน สอง H E นะคะ ฮีเลียม ตัวที่สาม L I นะคะ อะไรเอ่ย L I L I ลิเธียมนะคะ ลิเธียม ตัวที่สี่ B E ค่ะ เบริลเลียม ตัวที่ห้าค่ะ B โบรอน หกค่ะ C คาร์บอน เจ็ดค่ะ N อะไรเอ่ย ไนโตรเจน นะคะ เจ็ด ไนโตรเจน มาดูตัวที่แปดกัน แปด O อะไรคะ ออกซิเจน เนาะ เก้า F นะคะ ฟูออรีน สิบ N E นีออน สิบเอ็ด N A โซเดียมนะคะ สิบสอง สิบสอง M G แมกนีเซียม สิบสาม A L นะคะ A L นะ อะลูมิเนียม สิบสี่ S I ซิลิคอน นะคะ ถัดไป ตัวที่สิบห้านะคะ ใกล้แล้ว S I ไปแล้วใช่ไหมคะ ซิลิคอน P ฟอสฟอรัส สิบหก S ซัลเฟอร์นะคะ สิบเจ็ด C L คลอรีน สิบแปด A R อาร์กอน สิบเก้า K โพแทสเซียม เขียนไม่พอ นะคะ และยี่สิบตัวสุดท้าย C อะไรเอ่ย C A แคลเซียม อ่ะ มาทวนกันนะคะ อ่ะ ตารางธาตุเนาะ ยี่สิบธาตุแรก ธาตุแรกคือ หนึ่ง H ไฮโดรเจน H E ฮีเลียม L I ลิเธียม B E แบริเลียม B โบรอน C คาร์บอน N ไนโตรเจน O ออกซิเจน F ฟลูออรีน N E นีออน Na โซเดียม Mg แมกนีเซียม Al อลูมิเนียม Si ซิลิคอน P ฟอสฟอรัส S ซัลเฟอร์ Cl คลอรีน Ar อาร์กอน K โพแทสเซียม และ Ca แคลเซียม